ทนายรัชพลขอถอนตัว ด้านลุงพลเผย เตรียมเปิดตัวทนายความคนใหม่สัปดาห์หน้า วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้าโมงครึ่ง นายชัยพลวิภา หรือลุงพล พร้อมด้วยนายรัชพลศิริสาคร ทนายความ ได้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร เพื่อเตรียมเอกสารขอถอนตัวเป็นทนายความของลุงพล พร้อมเปิดตัวทนายความคนใหม่ ประมาณอาทิตย์หน้า นายรัชพลศิริสาคร ทนายความเผยว่า ได้ยื่นเอกสารแล้ว ทางศาลบอกว่ายังสั่งไม่ได้ จนกว่าจะมีการแต่งตั้งทนายความคนใหม่ก่อน ตนได้บอกลุงพลว่า ขอให้ลุงพลเป็นคนถอนทนาย คือตั้งทนายใหม่ ถอดทนายเก่าไปเลย เพราะว่าตัวลูกความหรือลุงพล สามารถที่จะถอนทนายความได้อยู่แล้ว โดยที่ทนายเก่าไม่จำเป็นต้องยื่นถอน ฉะนั้นพอลุงพลตั้งทนายใหม่ สามารถเขียนคำร้องได้เลยว่า ขอถอนทนายเก่า ทนายรัชพลเผยอีกว่า ส่วนทางทนายจะกลับมาดูแลคดีอีกไหม ตามมารยาทของทนายความ ถ้ามีทนายความทีมใหม่เข้ามาจะไม่ยุ่ง นอกจากว่าทางลุงพลจะคุย โดยปกติก็คงไม่มีการเข้ามายุ่งในคดี แต่เคยได้บอกใน YouTube แล้ว ถ้าหากลุงพลยังไม่มีทนาย ก็เป็นเรื่องยากที่จะถอนทนายได้เลย จึงได้บอกเจ้าหน้าที่แล้วว่า ลุงพลมีทนายใหม่แล้ว ก็ได้ปรึกษากับเจ้าหน้าที่แล้ว และได้นำเรียนท่านผู้พิพากษา ท่านบอกทำเรื่องเข้ามาก่อน จะสั่งคราวเดียวกันเลย และในวันนี้ได้ยื่นเอกสารเพิ่มเติมที่ถอนทนาย เป็นเรื่องเอกสารที่ศาลสั่ง ทางทีมทนายชุดเก่าทำมาให้เสร็จ ทำมาว่าพยานแต่ละคนสำคัญอย่างไร ทำมาแล้วทั้ง สามสิบสอง ปาก อีกตัวหนึ่งคือเอกสารที่เป็นคำให้การของจำเลย พอดีทางโจทก์ก็ร่วมเรียกค่าเสียหายมา สิบ ล้านกว่าบาท ซึ่งทางเราเห็นว่าเป็นการเข้าข่ายใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต ก็เลยมีหนังสือยื่นต่อศาลไปขอปฏิเสธ และขอให้ศาลมีคำสั่งให้ทางโจทก์ร่วมขอให้ทางศาลเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากทางโจทก์ร่วมด้วย ซึ่งตรงนี้แม่น้องชมพู่ขอไปปรึกษาใครก็ไม่รู้ ถ้าหากว่าแม่น้องชมพู่ถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียม ทางที่ปรึกษาน่าจะเข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบด้วยในเงินจำนวนนี้ ซึ่งจำนวนเงินสูงสุด สองแสน บาท ไม่ทราบว่าศาลจะสั่งได้เกินค่าธรรมเนียมหรือเปล่า เพราะว่าศาลมีอำนาจสั่ง สองแสน บาท หรือต่ำกว่านี้ก็ได้ ถ้าหากว่าเป็นการใช้สิทธิ์ไม่สุจริต
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ